คือหลังจากที่ได้รับการทาบทามนะฮะผมก็ลองกลับไปทบทวนดูว่าหกปี สำหรับผมในช่วงหลังรัฐประหารนี้เป็นยังไงนะผมก็อยู่ในแวดวงทางด้านศิลปะนะฮะทุกคน ผู้ดำเนินรายการก็ได้เกริ่นนำไปแล้วนะฮะผมก็ย้อนกลับไปคิดดูว่าหลังจากที่เขาเชิญมานะฮะ คือ คือผมก็พบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจอยู่ผมเริ่มจากภาพนี้เนี่ยเพราะว่าผมชอบภาพนี้นะฮะเป็นภาพ สำคัญทางประวัติศาสตร์อันหนึ่งในในในรอบหกปีจริงๆมีมีภาพ น่าสนใจอยู่หลายภาพภาพนี้เป็นภาพภาพหนึ่ง คือผมยังจำได้พยายามหาแต่หาไม่เจอคือว่ามันหลังจากเหตุหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมีมีการ์ตูนล้อเป็นฝรั่งเขียนนะฮะน่าจะน่าจะเป็นในอังกฤษคือล้อว่า มีการรัฐประหารโดยทหารอังกฤษแล้วก็เอารูปควีนอลิซาเบธกับพระสวามีมามามาตั้งด้านหลังให้เป็นการ์ตูนล้อ แล้วผมก็ save ได้ save เอาไว้แต่ผมหาไม่เจอน่าเสียดายมากนะฮะ คือคือที่ สนใจภาพนี้แล้วก็ถ้าเกิด คิดในมุมของผมว่าฝรั่งเอาภาพนั้นไปไปล้อเนี่ยโดยการเปลี่ยน ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ข้างหลังเนี่ยมันก็นำมาสู่สิ่งที่ผมทบทวนดูแล้วก็พบว่าความขัดแย้งที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดในสังคมไทยเนี่ยมันก็อยู่เกี่ยวกับบทบาทและก็สถานภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในประเทศไทยนะฮะ แล้วก็คือผมย้อนกลับไปดูในแวดวง ทางการออกแบบของตัวเองเนี่ยผมยังผมยังจำได้ ก็เริ่มรื้อฟื้นขึ้นมาว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยในวงการสถาปนิกหรือคนอันนี้ก็จะพูดกันถึงเรื่องปัญหาการเมือง หมายถึงช่วงก่อนรัฐประหารนะฮะก็พูดกันลักษณะอย่างเงี้ยและสิ่งที่จะได้ยิน ก็คือ คำพูดเกี่ยวกับการถวายคืนพระราชอำนาจนะฮะสู้เพื่อในหลวงนะฮะแล้วก็ประเด็นที่คนในวงการและเพื่อนฝูงผมพูดกันเนี่ยก็คือปัญหาว่าด้วยทักษิณเนี่ย ไม่จงรักภักดีนะฮะมีไปตั้งผู้ถ้ายังจำกันได้นะฮะตั้งคณะผู้สำเร็จราชการพระสังฆราช หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการเข้าไปใช้โบสถ์วัดพระแก้ว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือคือพอย้อนกลับไปนึกเนี่ยก็มีโน้ตโน้ตบ้างในช่วงเวลานั้นก็พบว่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่อยู่ในกลุ่ม เพื่อนฝูงที่ผมที่เป็นสถาปนิกนะฮะคุยกัน ก็เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จนไปถึงเพื่อนทุกคนผมไปชุมนุมหมดเลยนะฮะที่ตรง ทุกที่ที่ชุมนุมประท้วงของ ของรายการของคุณสนธินี่ไปหมดเลยนะเพื่อนผมนะฮะ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยและคือตรงนี้เนี่ยในวงการสถาปัตยกรรมเนี่ยหรือวงการศิลปะเนี่ยมันผมคิดว่า หลังรัฐประหารเนี่ยหรือในช่วงก่อตัวตั้งแต่ก่อนรัฐประหารเนี่ยมันนำมาสู่การก้าวก้าวสำคัญก็คือว่าในวงการออกแบบเนี่ยมีลักษณะการเกิดขึ้นของสิ่งที่ว่าการออกแบบ สถาปัตยกรรม ที่มีศีลธรรม นะฮะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะมันจะมีกลุ่มสถาปนิกและบริษัทที่ฟอร์มตัวเองขึ้นมาภายใต้การออกแบบที่ย้อนกลับไปหาภูมิปัญญาท้องถิ่น ศาสนาพุทธ แล้วก็สถาปนิกก็เริ่มเทศเป็นพระ ผมคิดว่ามีหลายคนนะผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะฮะแค่นี้เขาก็เกลียดกันจะแย่อยู่แล้ว <laughs> คือคือเริ่มเปลี่ยนตัวเองจากดีไซเนอร์ไปเป็นนักเทศนักธรรม เริ่มคิดว่างานสถาปัตยกรรมหรือ space จะทำคนเข้าสู่นิพพานได้ นี่คือนี่คือแนวโน้มสำคัญในวงการผมนะฮะแล้วพอเกิดสิบเก้ารัฐประหารสิบเก้ากันยาเนี่ยมันก็ส่งผลสะเทือน คือที่ผมพูดนี่เป็นเคสเฉพาะ ของพื้นที่เล็กๆในวงการออกแบบจากการรัฐประหารนี่ฮะมันก็ส่งผลสะเทือนมากนะฮะ เอ่อ ก่อนที่ผมจะให้ไปดูเคสตัวอย่างเนี่ยผมอยากจะสรุปโดยอ้างของคำพูดของข้อเขียนของอาจารย์เกษียณนะนะที่ผมคิดว่าก็สั้นกระชับดีที่พูดถึงการรัฐประหารสิบเก้ากันยานะฮะ เขาก็พูดว่าโดยแก่นแท้แล้วรัฐประหารสิบเก้ากันยาเนี่ยเป็นรัฐประหารเพื่อราชบัลลังก์นะฮะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือก่อรัฐประหารขึ้น ก็เพื่อปฏิรูปประชาธิปไตยไทยไปในลักษณะวิถีทางที่จะทำให้มันปลอดภัยสำหรับสถาบันกษัตริย์จากการท้าทายด้วยอำนาจนำทางการเมืองของกลุ่มทุนใหญ่ นะฮะกล่าวคือในด้านหนึ่งพวกเขาพยายามรื้อฟื้นโครงสร้างอำนาจที่เหลื่อมล้ำลดหลั่นเป็นลำดับชั้นกลับมาใหม่ในการเมืองไทย อันเป็นความไม่เสมอภาคทางอำนาจที่ตั้งอยู่บนอุดมการณ์ชาติพันธุ์ไทย กับคติครับ โทษนะกับคติที่ถือว่าชนชั้นนำเป็นคนดีมีศีลธรรม พูดง่ายๆคือคนไทยไม่ควรมีอำนาจเท่ากันนะคนไทยบางคนควรมีอำนาจมากกว่าคนไทยคนอื่น เพราะพวกเขามีความเป็นไทยมากกว่าและเป็นคนดีมีศีลธรรมยิ่งกว่าคนไทยคนอื่น คืออันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดย้อนกลับมาสิ่งที่ผมพูดประสบการณ์ส่วนตัวในช่วง สี่ห้า ปี หก ปีอาจจะปีหนึ่งก่อนรัฐประหารแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเนี่ยมันได้ซึมลงมาสู่ ในวงการที่ผมสนใจอยู่คือหลายท่านอาจจะคิดว่าวงการศิลปะสถาปัตยกรรมและอื่นๆเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แต่ผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องมากนะฮะแล้วเข้ามาเขาอาจจะไม่แสดงตัว แต่เขา รุนแรงมากนะฮะมหาลัยศิลปากรของผมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ดูเงียบๆแต่อย่าเดินเข้าไปนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ชัดเจนนะฮะแล้วอยู่อยู่อย่าเห็นมากเลยนะเออ ผมขอเริ่มอย่างนี้ดีกว่าฮะพอพูดแบบนี้เนี่ยคือผมจะพูดถึงการก้าวกระโดด ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าก้าวกระโดดมาสู่อะไรเรื่องศีลธรรมเรื่องศาสนาเรื่องอะไรแล้วคิดว่ามันเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมยังไง ผมจะมีไทม์ไลน์ของงานสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจหลังรัฐประหารนะฮะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบคือในภาพเนี่ย รัฐบาลสุรยุทธ์จุลานนท์นะฮะหลังรัฐประหารเนี่ยอนุมัติโครงการก่อสร้างอันนี้คือกลุ่มอาคารศาลฎีกาใหม่ ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา นะฮะ เออแน่นอนว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ยมีมีมาก่อนรัฐประหารแต่ว่าถูกถูก ถูกไม่ได้ถูกสนใจแล้วก็ไม่ไม่มีใครคิดว่ามันน่าจะทำได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเพราะว่ามันสูงสามสิบสองเมตรมันจะตั้งอยู่สนามหลวง มันเกินกฎหมายกำหนดไปสองเท่าเขากำหนดสิบหกเมตรแต่ตึกนี้สามสิบสองพูดง่ายๆว่า มันก็ถูกชะลอถูกอะไรมาแต่หลังหลังรัฐประหารเนี่ยด้วยด้วยแนวคิด หรืออุดมการณ์อะไรบางอย่างทำให้หน้าตารูปแบบทางสถาปัตยกรรมแบบนี้ที่มันโยงกับศาสนาความเป็นไทยหรืออะไรเนี่ยถูกผลักดันในทันที สองพันห้าร้อยห้าสิบ อนุมัตินะฮะ นี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปลายปีนี่คือรัฐสภาแห่งใหม่ นะฮะที่กำลังจะสร้างที่เกียรติกาย เอ่อ ก็เป็นเขาพระสุเมรุอันนี้ concept เขาเลยนะผมไม่ได้แซว คือสถาปนิกที่ ที่เดี๋ยวนี้เทศมากกว่าการออกแบบเนี่ยเป็นคนออกแบบหลังนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะทำรัฐสภาแห่งศีลธรรม นะฮะ คืออยากให้ดูว่าข้อสังเกตแค่สองชิ้นเนี่ยผม ผมมีข้อสังเกตว่าขอสองในสามของงานสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนอำนาจอธิปไตยของ ประชาชนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ถูกเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้กลายมาเป็นลักษณะ ย้อนกลับไปหาลักษณะจารีตประเพณีเดิมสองในสามนี่หมายความว่าไงฮะ รัฐสภา ศาล อีกอันหนึ่งก็ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมฮะ เนี่ยสองในสามเนี่ยหลังรัฐประหารเนี่ยมีการโครงการที่จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาอาคารให้กลับไปเป็นวัดนะที่พูดแบบ ให้มันเห็นภาพชัดๆนะฮะ ถ้า ถ้าทำเนียบรัฐบาลจะต้องสร้างใหม่ผมคิดว่าก็เป็นวัดเหมือนกันนั่นแหละ นะฮะ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเป็นข้อที่น่าน่าสังเกตอย่าง อย่างอย่างมีนัยสำคัญนะฮะมันมันมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ เออ คือถ้าใครจริงๆอันนี้ผมเคยพูดแล้วผมจะไม่พูดละเอียดแต่ว่าถ้าใครดูนอกจากหน้าตาแล้วนะถ้าเราไม่เอาดูรูปร่างหน้าตาก็ได้เราไปดู ความสัมพันธ์ในพื้นที่ใช้สอยข้างในเราก็จะพบว่ามันมีลักษณะที่ต่อต้านประชาธิปไตยโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการ ออกแบบลิฟต์นี่แค่ลิฟต์นะฮะแยกออกแยกคนออกเป็นชั้นๆไม่ได้เกิดจากการคำนวณคือคิดด้วยเหตุผลปกติเนี่ยเวลาเราจะคำนวณลิฟต์เนี่ยนะฮะแบบสถาปนิกเลยเนี่ยเราก็คำนวณมาจากปริมาณการใช้สอยที่สมมุติว่ามันจะมีกี่คนเพราะฉะนั้นลิฟต์ควรจะมีกี่ตัวแต่ที่นี่เนี่ยเขาแบ่งลิฟต์ออกตามชนชั้น จะมีลิฟต์สำหรับพระมหากษัตริย์มาเปิดรัฐสภาหนึ่งตัวอยู่ด้านหลังแยกแยกต่างหากเฉพาะแล้วจบเลยห้ามใช้อีกหลังจากนั้น ลิฟต์สส อีกข้างหนึ่งลิฟต์สว ลิฟต์คนทั่วไป นะฮะแล้วนี่มันอยู่ในอาคารรัฐสภาโดยที่คนไม่รู้ว่าคนคือคนไม่รู้สึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่มันผิดปกติ แต่หลังรัฐประหารนี่ทำให้สิ่งเหล่านี้ผิดปกติในงานสถาปัตยกรรม ผมว่ามันมันประหลาดนะแล้วรวมถึงสิ่งอื่นๆอีกเช่น มีเจดีย์ที่มีพระสยามเทวาธิราชอยู่ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหากับคนต่างศาสนามาก นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะแก้เลยนะฮะ หรือว่าถัดลงมาเนี่ยมีท้องพระโรง สำหรับพระมหากษัตริย์มาเสด็จเปิดประชุมสภา มาอยู่ในรัฐสภาผมคิดว่า ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะฮะแต่รัฐสภาแห่งปัจจุบันที่กำลังจะถูกเปลี่ยนรื้อเนี่ยหน้าตาจะเป็น modern นะทุกคนก็ทราบนะฮะแล้วก็ด้วยเหตุใดไม่ทราบเนี่ยเขาก็ยังคงการเสด็จ เปิด ครั้งแรกยังคงอยู่ที่พระที่นั่งอนันต์ ในการออกแบบรัฐสภาเก่าที่กำลังจะถูกรื้อที่ถูกย้ายไปเนี่ยเขาก็ไม่รวมท้องพระโรงในที่เป็นพระราชพิธีเนี่ยเอามาไว้อยู่ในรัฐสภาเขาก็ยังคงแยก แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะมารวมกันแล้วก็มารวมเอาไว้อยู่บริเวณตรงนี้เป็นตำแหน่งศูนย์กลางแนวแกนประธาน นะฮะอันนี้มันมีอีกเยอะนะฮะแต่คือจะบอกแค่ว่า ภาษาในการออกแบบหรือไวยากรณ์ในการออกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีลักษณะที่ ถอยห่างออกจากระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็สเปซหรือพื้นที่เนี่ยจะมีลักษณะแยกเป็นส่วนๆและเป็นชนชั้น มากขึ้น อันนี้หน้าตานะฮะรัฐสภาเขาพระสุเมรุ คือที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยคือผมเลยอยากให้ดูภาพนี้ นี่สนามบินสุวรรณภูมิทุกคนก็รู้นะฮะสร้างเสร็จก่อนรัฐประหาร ตอนกำลังมีแบบก่อสร้างเนี่ยมันมีมันมีข้อโต้แย้งกันใหญ่เลยว่าแบบที่ชนะประกวดคือแบบนี้เนี่ยมันไม่ไทยแล้วก็จะมีกลุ่ม อนุรักษ์นิยมเต็มไปหมดออกมาว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่หลังคาจั่วเลยอะไรเงี้ยเป็น เป็นข้อโต้แย้งใหญ่ในวงการสถาปนิกเหมือนกันนะฮะแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายความคิด ในลักษณะ อนุรักษ์นิยมแบบนั้นเนี่ยตกไปถึงแม้ว่าจะไม่ตกทั้งหมดนะเพราะว่าใครเข้าไปก็จะพบว่าศาลาไทยเต็มไปหมดเลยพญานาคเลื้อยกันให้ว่อนเลยนะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยโครงรวมของสถาปัตยกรรมเนี่ยเหมือนกับว่าอย่างน้อยภาษาสากลไวยากรณ์สากล มันชนะ นะฮะในก่อนรัฐประหารแต่ว่า เอ่อไม่ต้องจินตนาการเลยถ้าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะมาสร้างเสร็จหลังรัฐประหาร นะฮะ มันจะต้องมีหลังคา ซ้อนไป ทุกจั่วเลยนะ คือเนี่ยผมผมคิดว่ามันมีมันมีมันมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างมีนัยสำคัญเลย อ่ะ โครงการต่อไป สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีเดียวกับที่ ศาลฎีกานะฮะมีโครงการที่ไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งเป็นชื่อโครงการได้ เจ้าพญาสดใสเทิดไท้องค์ราชัน นี่คือโครงการปรับปรุงบริเวณตั้งแต่ท่าช้างจนถึงท่าเตียน หรืออาคารที่เป็นสลัมเป็นอะไรออกให้หมดแล้วก็เก็บที่เป็นวัดเป็นวัง เป็นตึกฝรั่ง หยุดลงสมัยรัชกาลที่ห้า คือจะเก็บเอาไว้ถึงไงหลังรัชกาลที่ห้ารื้อออกหมด นะฮะ นี่คือแผนแม่บทพิมพ์ออกมาเป็นเล่มแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการปฏิบัติจริงนะฮะแต่ว่านี่มันคือไอเดียในการออกแบบยุคหลังเนี่ยมีการรื้อฟื้น ประตูป้อมอะไรยกอาคารบางหลังที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังที่รื้อไปแล้วสมัยรัชกาลที่สี่เอามาสร้างใหม่ บริเวณตรงนี้นะฮะผมว่าเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างมันมันประหลาดประหลาดอยู่แล้วก็ ขอให้ดูชื่อโครงการทุกอันนะมันจะเกี่ยวข้องกับการดึงเข้าสู่โครงการเฉลิมพระเกียรติหมด นี่เป็นภาพตัวอย่างนะฮะมีหมู่บ้านไทย อยู่ริม อ่ะผ่านไปนะฮะอันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะมีการประกวดแบบโครงการลานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์คุณกอบศักดิ์เสนอเข้ามาในคอรอมอ นี่คือแบบที่ชนะประกวดแต่ที่ตั้งคือบริเวณที่เป็นกรมประชาสัมพันธ์เก่าในบริเวณที่เป็นที่ตั้งติดกับที่จะสร้างอนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรม นะฮะ พื้นที่อนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมเนี่ยถูกเบียดไปอยู่ด้านหลังตอนนี้เหลือพื้นที่สามเหลี่ยมนิดเดียว ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปถามคุณโคทมเอา นะฮะว่ายอมได้อย่างไร แล้วก็ปล่อยให้พื้นที่ด้านหน้าเป็นโครงการนี้เข้ามานะฮะแล้วนี่คือแบบที่ชนะประกวด เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะฮะภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษา อันสุดท้ายที่ผมอยากจะพูด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือ ห้าสิบสี่ โครงการปรับปรุงสนามหลวงใหม่โดยการทำรั้ว คือคืออธิบายอย่างรวบรัดที่สุดเลยเนี่ยการทำรั้วคือการเปลี่ยนสนามหลวงคือเราต้องฟังจากผู้ว่ากทมพูดนะฮะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยคือการเปลี่ยนสนามหลวงกลับให้เป็น Royal Field เหมือนเดิมนะฮะการจำกัดการใช้สอย การปิด รั้วการจำกัดกิจกรรมที่จะใช้ให้เหลือแต่พระราชพิธีและกิจกรรมเข้าจังหวะ คือเต้นอาราบิก นะฮะ ห้ามไปทำอะไรที่จะทำให้หญ้า กระทบกระเทือนโดยเด็ดขาด โครงการปรับปรุงสนามหลวงเนี่ยอยู่ภายใต้โครงการเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษาเช่นเดียวกัน นะฮะ คือคือผมพูดผมจะยกตัวอย่างแค่นี้แต่คุณคิดไปเหอะฮะย้อนไปเหอะว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในลองนึกเกี่ยวกับโครงการพวกนี้เนี่ยคุณจะพบลักษณะแบบนี้มากมาย เต็มไปหมด เอาอีกอันเดียวแต่แบบไม่มีรูปให้ดูคือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยรัฐบาลคุณสุรยุทธ์เหมือนกันหลังรัฐประหารเนี่ย ได้สั่งเปลี่ยนแบบก่อสร้างส่วนต่อขยายใหม่ศูนย์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นผมไม่รู้ว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครทราบศูนย์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นเขาจะสร้างแบบต่อขยายแล้วแบบที่ชนะประกวดเนี่ย มีการประกาศก่อนการรัฐประหารไม่ไม่รู้กี่ปีผมจำไม่ได้จะเป็นแบบที่ ที่ผมไม่ได้ว่าผมชอบนะแต่พูดง่ายๆว่ามันแบบว่า ดูประหลาดมากเลยมันจะเต็มไปด้วยมุมแหลมมุมฉากทิ่มแทงอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในรัฐบาลคุณสุรยุทธ์เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วใคร ก็บอกให้ไปเปลี่ยนหลังคาซะไปใส่หลังคาไทย นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงใน ในตัวอย่างพวกนี้ที่ถ้าเกิดคุณนึกคุณก็จะพบอย่างนี้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้น หลังช่วงรัฐประหารอย่างมีนัยสำคัญไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีนะฮะมีมีมีแน่นอนแต่ว่าลักษณะที่มีปริมาณมากและดีกรีที่สูงมากขนาดนี้เนี่ยและที่สำคัญที่สุดที่ที่ผมอยากจะพูดคือไปไกลกว่าหน้าตาคือว่าความสัมพันธ์ในพื้นที่หรือสเปซใช้สอยภายในที่มีลักษณะ ไม่เป็นประชาธิปไตยนะพูดแบบ ตรงๆเลยเนี่ยจะมีลักษณะ แบ่งพื้นที่ที่แบ่งชนชั้นในการใช้สอยพื้นที่เยอะในทุกโครงการสาธารณะเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างอย่างมีนัยสำคัญซึ่งผมคิดว่ามันไปโยงกับอันแรกแล้วก็ไปโยงกับการเกิดขึ้นของกลุ่มสถาปนิก นักบวช ที่เทศมากกว่าการออกแบบ มีมันจะเป็นแบบนี้ฮะมันเป็นกระแสเดียวกัน งานดีไซน์ชิ้นสุดท้ายที่ผมจะอยากจะพูดคือธนบัตรเป็นธนบัตรแบบ แบบเดียวที่ออกหลังรัฐประหาร นะฮะ คือแบบห้าสิบด้านซ้าย และน่าจะ และน่าจะคิดขึ้นช่วงหลังรัฐประหารด้วย นะฮะเพิ่งออกมามาในธีมมหาราช นะฮะธีมมหาราช คือจะออกมาเป็นชุดแต่ตอนนี้ออกมาแบงค์ห้าสิบแบงค์เดียวนะฮะก็คือเป็นรูปพระนเรศวร นะฮะแล้วก็จะมีวีรกรรมของพระนเรศวร ธีมมหาราชก็จะมีกษัตริย์ที่เป็นมหาราชอีกผมจำไม่ได้แล้วสองสามพระองค์แต่คิดว่าจะมีรอห้าด้วย แต่แต่ผมจำอีกไม่ได้น่าจะมีสองสามฉบับ ประเด็นที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปดูธนบัตรเนี่ยในช่วงหลายสิบไม่ใช่หลายสิบ ห้าหกชุดที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่เลิกธีมมหาราชไปแล้วจะเป็นธีมเฉลิมพระเกียรติ แต่ว่าธีมมหาราชเนี่ยก่อนชุดที่จะมีปัจจุบันเนี่ยคือชุดที่ออกหลังหกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้า คือด้านขวา นี่คือแบงค์ร้อยนี้ออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ แต่ว่าการออกแบบแบงค์เนี่ยมันมันจะยากมากเลยเพราะมันจะต้องทำนานเพราะฉะนั้นออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าคิดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดผมคิดว่าก็คิดในช่วงประมาณความเหตุการณ์ความรุนแรงในช่วงหนึ่งเก้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยมีธีมมหาราชออกมา กษัตริย์ใส่ชุดจอมทัพ นะฮะแล้วก็เป็นธีมมหาราชผมว่าแล้วนี่เป็นการ repeat ชุดนั้นขึ้นมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ ในในในช่วงหลังรัฐประหาร นะฮะ มัน คือมัน ผมเขียนเอาไว้ในบทความอยู่แล้วนะฮะชิ้นหนึ่งคือผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันสะท้อน ความกังวลทางการเมืองไทยในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาหลังจากรัฐประหารและที่คิดว่ามันทุกอย่างมันจะจบลงเหมือนรัฐประหารครั้งที่ผ่านๆมาแต่ปรากฏว่ามันก่อให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับไปสู่กลุ่มที่ทำรัฐประหารแล้วก็กลุ่มที่อาจารย์ประวีเรียกว่า Network Monarchy เนี่ยทำให้ ทำให้ความกังวลเนี่ย มันทำให้สถานภาพและบทบาท ของกลุ่มนั้นเนี่ยกลุ่ม Network Monarchy เนี่ยลดต่ำลงอย่างน่าใจหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการลดต่ำลงของของความนิยมในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยมันส่งผล ไปทั่วต่อนโยบายของรัฐหลังจากนั้นที่ต้องมีการพรอพากันดาให้ให้ความนิยมนี้กลับคืนและในวงการสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือพรอพากันดาที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยถูกอัดฉีดแนวคิดนี้เข้ามาอย่างเยอะมากแล้วก็ส่งผลต่อโครงการทั้งหมดที่ผมบอกส่งผลต่อธนบัตรแล้วก็อื่นๆอีกที่ผมคิดว่าผมจะไม่พูดอีกแล้วนะฮะเพราะว่า เวลาก็มีก็มีจำกัดอยู่ นะฮะ เออคือโดยผมสรุปแล้วฮะคือโดยสรุปก็คือว่าเป็น ผมคิดว่าใน ใน ห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณคำผกาบอกว่ามันทำให้เกิด enlightenment สำหรับกลุ่มคนที่เป็นประชาชนคนธรรมดาที่เคยถูกมองว่าโง่นะฮะ ในทางกลับกันเนี่ยมันทำให้ คนที่เคยถูกมองว่าฉลาดปัญญาชนนักวิชาการชนชั้นกลางเนี่ยมันโง่ลง แล้วมันก็ไร้เหตุผลขึ้นทุกทีนะฮะ คือคุณมองคือเอาเคสเดียวที่เป็นเคสผมสนใจอยู่แล้วผมเป็นเคสเนี่ยคุณดูตึกพวกนี้ดิมันคิดอย่างไร้เหตุผลทั้งนั้นเช่นว่าเกินกฎหมายสิบไปตั้งสิบหกเมตรก็ไม่เป็นไร สร้างรัฐสภาเป็นวัดก็เฉยๆนะฮะ สร้างล้อมพื้นที่สนามหลวงแล้วบอกว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แต่ว่าล้อมรั้ว คืออะไรมันไม่มีเหตุมีผลไม่หมดเลยนะฮะคือมันเป็นวิกฤตของการไร้เหตุผลจริงๆฮะในวงการสถาปัตยกรรมแต่จริงๆผมคิดว่าเป็นโมเดลที่พูดโดยภาพรวมได้ด้วยนะ งั้นย้อนไปทีก็คือว่าถ้าพูดถึงงานสถาปัตยกรรมหลังรัฐประหารจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามีการใช้ภาษาหรือไวยากรณ์ในการออกแบบที่มีลักษณะท้องถิ่นนิยมหรือชาตินิยม มาก และปฏิเสธภาษาสากล ของงานสถาปัตยกรรมซึ่งแน่นอนภาษาทางสถาปัตยกรรมในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามันไม่ใช่รูปแบบแต่ว่า ภาษาทางสถาปัตยกรรมสากลเนี่ยมันหมายถึงว่าการออกแบบสเปซที่คำนึงถึงหลักการประชาธิปไตยความเสมอภาคการเข้าถึงสเปซและพื้นที่อะไรอื่นๆเนี่ยมันมันมันย้อนกลับไปสู่ ยุคก่อนประชาธิปไตย และย้อนกลับไปใช้คติเรื่องพื้นที่แบบจารีตนะฮะพื้นที่ถูกแบ่งออกเป็นชั้นโดยไม่รู้สึกผิดอันนี้ถือคือประหลาดคือไม่รู้สึกผิด นะฮะ มีลิฟต์แยกตามชนชั้น ในอาคารรัฐสภาที่ทุกคนมีความเสมอภาคเนี่ยคือไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่รู้สึกผิดด้วยที่จะทำ นะฮะ หรือรู้สึกว่าเป็นการขัดแย้งกับหลักการสมัยใหม่ ในสังคมประชาธิปไตยและงานสถาปัตยกรรมมีลักษณะที่เป็น ultra royalist แล้วก็ ด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเนื่องจากว่าตัวโครงการของงานสถาปัตยกรรมเนี่ยถ้าคิดอย่าง common sense มันไร้เหตุผล แต่ถ้าต้องการผลักดันเนี่ยมีวิธีเดียวคือดึงเข้าโครงการเฉลิมพระเกียรติ นะฮะแล้วก็ เหตุผลก็จะไม่ถูกมาถก นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ใน การไร้เหตุผลได้โดยไม่รู้สึกผิดเพราะว่ามีศีลธรรม เป็นโครงการที่ดี นะฮะโครงการเฉลิมพระเกียรติ สรุปสามข้อนี้ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ ทิ้งท้ายสุดท้ายแล้วก็คือว่า คือเราพูดถึงรัฐประหารใช่ไหมฮะเป็นครั้งที่สิบแปดแล้วเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าเราบริโภครัฐประหารเกินสิบแปดครั้งเนี่ยนี่พูดเหมือนยาชูกำลังครับเล่า คือถ้าเราบริโภคหากเราบริโภครัฐประหารเกินสิบแปดครั้งเนี่ยความสามารถในการใช้เหตุผลจะไม่หลงเหลืออีกต่อไปนะฮะ และหายนะก็อาจจะเกิดขึ้นครับครับขอบคุณมากครับ